วันนี้เรามาทำวาฟเฟิลสูตรวาฟเฟิลนี่ก็จะมีหลายสูตร สูตรนี้เป็นสูตรที่เนื้อเบานะคะ แล้วก็กรอบ เนื้อก็จะฟูเบานะคะ ทานคู่กับไอศครีมนี่เข้ากันมากเลยค่ะ แป้งอเนกประสงค์ แป้งข้าวโพดนะคะผงฟู เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย คนส่วนผสมกระจายทั่วๆนะคะ พักไว้ก่อน แยกไข่แดงไข่ขาวนะคะ นมใส่ลงไป ตีให้เข้ากันค่ะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ น้ำมันพืชในคลิปนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ ค่อยๆเทส่วนผสมแป้งลงไป อย่าคนนานนะคะ เราจะคนให้มันพอเข้ากันนะคะ คนขนาดนี้ก็พอแล้วนะคะเนี่ยเอาไข่ขาวที่แยกไว้เมื่อกี้มาตีให้ฟูนะคะ นี่ใช้ได้แล้วนะคะเนี่ยก็มาผสมกับ batter ที่เราทำไว้ตะล่อมให้เข้ากันนะคะ อย่าตีแรง อันนี้ก็จะมีไข่ขาวเป็นลูกๆนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ อุ่นเตาวาฟเฟิลได้ที่แล้วนะคะ ก่อนจะตักใส่คนก่อนนะคะ ถ้าจะให้วาฟเฟิลกรอบๆให้พักไว้บนตะแกรงนะคะ ถ้าหากว่าจะให้กรอบมากๆ พักวาฟเฟิลไว้บนตะแกรงให้เย็น แล้วก็นำไปอบไฟ 120 องศาเซลเซียส ประมาณ 5 นาทีนะคะ จะเสิร์ฟคู่กับไอศครีมหรือไซรัปหรือน้ำผึ้งก็ได้นะคะ หรือจะเป็นซอสช็อกโกแลตแยมก็ได้นะคะ